คนเก่าอยากจะบอกอะไร อัปเดตพลังงานของเขาประจำวันนี้กันนะคะ ให้คุณตั้งจิตนิ่งๆ มองไปที่ไพ่ นึกถึงหน้าเขานะคะ และขอให้ไพ่ช่วยบอกทีว่าณเวลานี้เขาอยากจะสื่อสารอะไรมาที่คุณ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ใบแรกสิ่งที่เขาอยากจะบอก อืม ดูเหมือนว่าคนคนนี้เขาจะ มีความรู้สึก ลังเลสับสนนะคะ มีความดื้อด้วย ช่วงแรกๆนะคะ ที่เขาบอกเลิกคุณ นะคะ ไม่ว่าคุณจะเลิกกันด้วยเหตุผลใดก็ตาม ในช่วงนั้นน่ะ เขาก็รู้สึกว่า เออ เขาก็ตัดสินใจถูกต้องแล้วนะ เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความดื้อ เชื่อมั่นในตัวเองสูง ถ้าคิดว่าทำอะไรแล้วถูกนะคะ ทั้งที่เขาอาจจะทำถูกหรือทำผิดก็ตาม แต่เขาจะเชื่อว่าเขาถูกเสมอ เตือนไม่ได้ ห้ามไม่ได้นะคะ ไม่เปิดรับฟังความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้น เนี่ยค่ะ หมอดูจากเส้นชีวิตที่มันห่างจากเส้นสมองเนี่ย คือความดื้อไม่ฟังใครเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ทีนี้เส้นใจของเขานะคะ เนี่ยโค้งลงมาหาเส้นสมอง เขามีความสับสนในตัวเอง คือตอนนั้นน่ะมั่นหน้ามั่นใจว่าเลิกกับเราแล้วไม่เป็นไร ตอนนี้เริ่มมีความสับสนนะคะ เพราะจริงๆแล้วเส้นเนี้ยมันจะเป็นเส้นที่บอกว่าเวลาเขารักใครนะคะ เขาก็จะลืมยากนะ และชอบคิดถึงความหลัง คิดถึงอดีต คิดถึงคนเก่าๆ นี่ยังไม่รวมถึงอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่หมอเห็นจากไพ่ใบนี้ บางกรณีนะ คนคนนั้นน่ะที่เขาบอกเลิกกับคุณไปอ่ะ เขาอาจจะบอกเลิกโดยที่เขาไม่เป็นตัวของตัวเอง อาจจะโดนในเรื่องของบางอย่างนะคะ โดนในเรื่องของบางสิ่งที่ทำให้เขาอ่ะสับสนนะ คือไพ่ใบนี้จริงๆอ่ะมันมีในเรื่องของความลุ่มหลงด้วยนะคะ หรือการโดนทำของบางอย่างใส่เขา หรือโดน เมตตามหานิยมอะไรบางอย่างนะ ทำให้เขาไปหลงไหลสิ่งอื่นจนต้องมาเลิกกับคุณก็ได้นะคะอ่ะใบต่อมาสิเขาอยากจะบอกอะไรอีก โอ้พลังงานของคุณกับเขาบ่งบอกว่าช่วงนี้เขามีปัญหาส่วนตัวค่อนข้างเยอะ บางคนมีปัญหาในครอบครัว ปัญหาเกี่ยวกับการเงินนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับคนในครอบครัวของเขานะ หรือบางคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานนะ แล้วตอนนี้ปัญหามันหนักหน่วง เขาก็ยังเคลียร์แก้ไขไม่ได้ อาจจะเป็นไปได้ว่าที่เขาต้องเลิกกับคุณอ่ะ เพราะเขาอาจจะมีใครอยู่ หรืออาจจะเป็นในคนในครอบครัวของเขาที่อาจจะไม่ต้องการให้ไปต่อกับคุณ นี่ยังไม่รวมถึงว่าเขาโดนในเรื่องของสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ แต่ดูแล้วอ่ะเหมือนดวงชะตาคุณกับเขาอ่ะมันยังไม่จบนะ คุณกับเขายังมีในเรื่องของบุญกรรมสัมพันธ์กัน จริงๆมันเป็นเรื่องของเวรกรรมมากกว่า ในอนาคตน่ะนะคะ มันก็มีมีโอกาสที่คุณกับเขาจะต้องวนเวียนกลับมาเจอกันอีกนะ ในช่วง สามถึงแปด เดือนอ่ะขอดูไพ่ใบต่อมานะคะ ใบต่อมาหมายเลขสิบสอง ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่าในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เส้นชีวิตมันมีการดามซ้อนในตำแหน่งนี้ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงแปด เดือน เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันเป็นในเรื่องของวิบากกรรมนะคะ มันเป็นจุดสิ้นสุดที่จะต้องมีการแยกย้ายกันไป แต่คุณจะเห็นได้ว่าเส้นชีวิตน่ะ มันมีการขาดจากกันก็จริง แต่มันยังดามซ้อนกันอยู่ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณน่ะ เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลง เมื่อเกิดการเลิกลาและจบสิ้นและห่างกันไป ในอนาคตน่ะ มันจะมีการกลับมาเชื่อมต่อกันอีกนะคะ ทุกๆการเปลี่ยนแปลงอ่ะ มันจะต้องเกิดปัญหาขึ้นก่อน พอเกิดปัญหากันแล้วก็แยกย้ายกัน แต่เมื่อมันมีการแยกย้ายแล้ว มันจะดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นมองว่ามันเป็นจังหวะของการสิ้นสุดความสัมพันธ์ของคุณกับเขา แต่มันไม่ใช่การจบจริงนะ คนคนนี้เขาก็ยังคิดวนเวียนวนเวียนนะคะ ยัง move on จากเรื่องของคุณไม่ได้ ยังมีความรู้สึกแบบโหยหาคุณบ้างนะคะ เขารู้สึกเจ็บปวดนะ เขารู้สึกสะเทือนใจนะคะ แต่อย่างที่บอกแหละนะ มันเป็นในเรื่องของวิบากกรรมที่คุณกับเขาต้องห่างกันไป หรือบางกรณีก็อย่างที่บอกแหละ เขามีปัญหากับคนในครอบครัวของเขา หรือคนใกล้ตัวของเขา อาจจะทำให้เขากับคุณต้องจบกันไปนะ รวมถึง รวมถึงเขาอาจจะมีใครคนที่แบบที่อยู่ในความลับของเขาก็ได้นะคะ ที่เขาอาจจะไม่เคยบอกคุณนะ รวมถึงมันอาจจะมีในเรื่องของเอ่อ อย่างที่บอกแหละว่าเสน่หาบางอย่างที่ทำให้เขาลุ่มหลงแล้วก็ไปจากคุณนั่นเองอะสรุปสิท้ายที่สุดแล้วนะคะ คุณจะสังเกตได้เลยนะ จริงๆไทม์ไลน์ของไพ่อะเป็นไพ่มืดมัวหมดเลย ไม่สดใสเลย พอหมอบอกใบสรุปนะคะ ใบที่ห้ามา เป็นไพ่ดีเลยนะ ฉันก็เปิดมาตั้งสี่ใบ ใบสรุปใบที่ห้าเป็นไพ่ดี ดวงชะตาคุณกับเขาอ่ะ เมื่อมันผ่านมรสุมไปแล้วนะคะ สามถึงแปด เดือน บางคน สาม เดือน บางคน อ่า ห้า อ่า มากกว่า สาม เดือน แต่สูงสุดมันจะอยู่ที่ แปด เดือน จะมีการติดต่อกลับมานะคะ คุณกับเขาจะได้กลับมาพูดคุยกันนะ และกลับมาครั้งนี้มันจะมีการปรับความเข้าใจกัน และความสัมพันธ์อ่ะมันมีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ทีนี้ช่วงนี้สิ่งที่หมออยากจะให้คำแนะนำเพิ่มเติมสิ่งแรกเลย ในระหว่างที่คุณกับเขาอ่ะมันเป็นช่วงที่ต้องจบต้องย้ายกันไปเนี่ย เราไม่ต้องไปโฟกัสเขา ไพ่บอกว่าต้องสวยนะคะ หล่อนะ รูปร่างดีนะ fit and firm ทรวดทรงองค์เอวอะ เหมือนคน เหมือนคนที่ฟิตหุ่น firm หุ่น แล้วก็แต่งตัวให้ดูดี ดู ดูหรู ดูแพง แล้วก็ฉีดน้ำหอมด้วย แล้วก็ต้องเป็นคนที่มีบุคลิกยิ้มแย้มแจ่มใส อ่าแต่งหน้าแต่งผมเซ็ตผมให้ดูหล่อดูสวย แล้วก็ปรับในเรื่องของคำพูดกิริยาวาจา ให้มีเสน่ห์ให้อ่อนหวานให้น่ารักพูดให้เพราะ มันจะเป็นการดึงดูดพลังสิ่งดีๆเข้าหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภนะคะ การเงินความรัก ความรวยความมั่งคั่ง รวมถึงมีโอกาสจะได้เจอแฟนใหม่ในกรณีที่คู่เจ้ากรรมนายเวรของคุณกลับมาแล้วคุณอาจจะไม่เอาไง บางคนอยากจะได้คนใหม่ มันก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนใหม่ ถ้าคุณปรับบุคลิกตามที่หมอบอกนะคะ คนใหม่จะเข้ามาภายใน สี่ เดือน สูงสุดนะคะ ไม่เกิน หก เดือนนะ อันนี้ในเคสที่ใครอยาก move on นะ แต่ถ้าใครสายมูชอบไปมูนะคะ ก็อันดับแรกอะ ไป มูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถิ่นฐานบ้านเกิด ภูมิลำเนาของคุณนะคะ หรือบางคนคิดไม่ออกว่าภูมิลำเนาที่ไหนก็บ้านของแม่ก็ได้นะคะ บ้านของแม่บ้านของย่าของยายก็ได้นะ หรือไปไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดทางทางเหนือภาคเหนือ แต่ถ้าใครไม่อยากไปภาคเหนือจังหวัดไหนก็ได้ที่มีวัดบนภูเขานะคะอ่ะอีกจุดหนึ่งไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเป็นเด็กนะคะ เป็นกุมารนะ ลองนึกดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเป็นเด็กเป็นกุมารนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเหมือนหมอไม่ได้ให้ไปบนนะ คุณแค่ไปอธิษฐานจิตอะถ้าเกิดว่าเขาอะโดนคุณไสยมนต์ดำหรืออะไรที่ทำให้เขาลุ่มหลง ขอให้เปิดทางให้เขาได้สติและติดต่อกลับมาหาคุณ แต่อย่าบนนะ ขอแค่ให้ท่านเปิดทางนะ แต่ถ้ากรณีที่บอกว่าอยากได้คนใหม่ ก็ขอให้เปิดทางให้ลูกดวงได้เจอคนใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะ ใครที่ชอบคำทำนาย อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ